ทำไมบอส มองลูกอะ หืม เลี้ยงลูกเก่งนะเราอะ เออป้อนไปป้อนไป ลูกหิวนะหืม ลูกหิวนะ ห่วงห่วงนะไอ้ตูดเอ้ย ป้อนลูกไปเลย อายอะ หืม หนูอายอะ ดูดิยิ้มกันเลยยิ้มให้กันเลยเนี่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 ยทักทายทักทายเฮ้ยตัวนี้อยากรู้อยากเห็นนะ อันนี้ตัวพี่นะ ฟักใบแรกเลยนะ นู่นนะ เออป้อนป้อนลูกไปป้อนลูกไปลูก ทำไหมหืม โอ้โห คอกแรกก็เลี้ยงเก่งนะ มีเชื้อลูกใบนะแต่ตายโคม